ดูดวงชาวราศีเมถุน นางไม้แปลงมาให้โชค ถูกรางวัลใหญ่ ปี 2567 ดวงชะตาจะสุขสมสมหวังดังใจหมาย เจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินชะตาชีวิตของท่านตกตำแหน่งที่ดี ตั้งแต่ต้นปีดวงชะตาจะมีการพลิกผันเปลี่ยนแปลงเป็นไปได้ด้วยดีข่าวดีบังเกิดขึ้นแก่ตัวท่าน ดวงชะตาสุขสมสมหวังดังใจหมายพลิกจากร้ายกลายเป็นดี โชคชะตาก็จะมีการเปลี่ยนแปลงพัฒนา จะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินชะตาชีวิตตกตำแหน่ง โชคชะตาของท่านตกตำแหน่งบุญ บุญกุศลวาสนาเริ่มริเริ่มต้น เริ่มประดิษฐ์ประดอยเริ่มเป็นศิลปินเริ่มสร้างฝัน ครับนางไม้แปลงมาให้โชคก็มาบอกเหตุการณ์ต่างๆว่าสิ่งที่ลูกควรทำ จะต้องทำสิ่งใด สิ่งไหนควรทำสิ่งไหนไม่ควรทำสิ่งไหนไม่ควรอย่าแตะต้องสิ่งไหนควรก็ควรที่จะแตะต้องได้ เจรจาต่อรองอำนาจบารมีวาสนาสุดท้ายเป็นเศรษฐีเงินล้าน ชาวราศีเมถุนขอทำนายว่าท่านจะเป็นเศรษฐีเงินล้านเร็วๆนี้ ดวงชะตาสุขสมสมหวังดังใจหมายจะแช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดี โชคชะตาด้วยอำนาจบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักคุ้มครองรักษาจินตนาการภาพได้เลย นะครับสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในโชคชะตาจะลื่นเริงสังสรรค์สุขสมสมหวัง ดังใจหมาย โชคชะตาเปลี่ยนแปลงนะครับกลั่นแกล้งในโชคชะตาอิจฉาให้ร้ายใส่ร้ายป้ายสี โชคชะตาจะมีการเปลี่ยนแปลงพัฒนาอย่างก้าวกระโดด ครับอะไรบางอย่างที่ทำให้ท่านเจ็บปวดรวดร้าวมีดปักตรงกลางเต็มหลัง แทบจะทนไม่ไหวกระวนกระวายกระสับกระส่ายกับทุกสิ่งทุกอย่าง โชคชะตาจะมีการพลิกผันเปลี่ยนแปลงอย่างก้าวกระโดด เงินทองไหลมาเทมาประสบความสำเร็จ ชะตาชีวิตปราบศัตรูหมู่มารให้แพ้พ่ายด้วยอำนาจบารมีวาสนา นะครับท่านต้องเอาจริงเอาจังในปีนี้ ปี 2507 เอาจริงเอาจัง ถูกรางวัลใหญ่เกิดขึ้นในโชคชะตานะครับก็สังเกตดีๆดูจังหวะดีๆในโชคชะตาของท่าน ครับผมปัญหาต่างๆอาจจะมีเรื่องราวต่างๆที่เขาเรียกว่าฟ้าผ่าตรงกลางใจ ฟ้าผ่าลงมาทำให้เจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานแต่อย่าไปใส่ใจ นะครับเป็นเรื่องปกติของท่าน ท่านอย่าใส่ใจอย่ายึดติดกับเรื่องราวที่ไม่เป็นเรื่องเรื่องเล็กจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ สนใจโฟกัสอย่างเดียว นะครับว่าท่านจะเป็นเศรษฐีเงินล้านแล้ว นางไม้จะแปลงกายมาช่วย นะครับช่วยปกปักคุ้มครองรักษาหรือว่าเข้ามาบอกกล่าวกับเหตุที่จะเกิดขึ้นท่านลองคิดดูว่าถ้าท่านรู้เหตุการณ์ล่วงหน้าจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าคุณรู้เหตุการณ์ล่วงหน้าดวงชะตาของคุณจะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน จะสุขสมสมหวังดังใจหมายจะเปลี่ยนแปลงพัฒนาอย่างก้าวกระโดด นะครับจัดเต็มเข้ามาแล้ว มนต์จันทามนต์มหาเสน่ห์เกิดขึ้นในปีนี้ มกรากุมภามีนาเมษาพฤษภามิถุนากรกฎานะครับ8 เดือนนี้บ่งบอกได้เลยว่ามนต์จันทราเข้ามาตลอด นะครับใครมาก็เห็นรู้สึกแช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีประสบความสำเร็จ ชะตาชีวิตมองการไกลถึงอนาคตเห็นถึงเรื่องราวต่างๆเห็นถึงความสุขสมสมหวังดังใจหมายครับเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินในหัวคิดแต่เรื่องเงินในมือจับเงินไว้ในเท้าเหยียบเงิน ครับผมจะทำในสิ่งที่รักทำในสิ่งที่ชอบทำในสิ่งที่อยากเป็น คู่ครองของท่านจะเข้ากันเป็นปี่เป็นขลุ่ย จะพูดคุยเจรจาต่อรองพูดพาทีกับทุกสิ่งทุกอย่าง ครับเงินทองไหลมาเทมาประสบความสำเร็จแช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดี ดวงชะตาจะสุขสมสมหวังดังใจหมายการยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนา นะครับเงินทองไหลมาเทมาปีนี้เข้ามาจัดเต็ม นะครับดวงชะตาตกตำแหน่งเบื่อหน่ายกับทุกสิ่งทุกอย่าง ครับท่านเบื่อหรือเปล่าครับ ถ้าท่านเบื่อท่านก็ต้องปรับปรุงแก้ไขดวงชะตาของท่านอย่างก้าวกระโดด นะครับแต่มีอะไรบางอย่างเข้ามาช่วยสนับสนุนแล้วจะกลัวอะไร นะครับนางเทพทั้งชั้นฟ้า นางไม้ต่างๆเข้ามา16ชั้นฟ้า15ชนิดหนุนนำดวงชะตา ครับทำให้ดวงชะตาของท่านเกิดการชิงไหวชิงพริบ แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนาจัดเต็มนะครับผมเงินทองไหลมาเทมาครับผมแสงสว่างส่องมาสู่พื้นแล้วพื้นพระสุธา ทำให้ท่านทั้งครอบครัวอยู่ร่มเย็นเป็นสุขมีเฮลั่น ข้าพเจ้าช่างมีความสุขอะไรขนาดนั้น ข้าพเจ้ายินดีปรีดากับชีวิตของข้าพเจ้า ข้าพเจ้ามีแต่ข่าวดีในชีวิต ข้าพเจ้าจะทำการสิ่งใดก็ราบรื่นแช่มชื่นเป็นไปได้ด้วยดี มันต้องอย่างนี้นะครับถ้าท่านรู้สึกว่าอะไรนิดหน่อยก็ด่าเราอะไรนิดหน่อยเขาก็ว่าเราเขาโดนอาถรรพ์ครับ เขากำลังโดนอาถรรพ์ ถ้าภรรยาของท่านอะไรนิดหน่อยหงุดหงิดนั่นแหละโดนอาถรรพ์แล้วครับท่าน นะครับไม่ว่าท่านจะกินอะไรแล้วกินหกปุ๊บเขาด่าท่านนั่นแหละโดนอาถรรพ์แล้ว นะครับนางปีศาจหมู่มารได้เข้ามาสิงสู่ นะปีศาจร้ายส่งมาถึงที่นะครับเป็นผีเด็กวิญญาณต่างๆ เข้ามาเป็นปีศาจอาถรรพ์ นะครับผมใครจะเข้ามากลั่นแกล้งในโชคชะตาของท่าน ท่านควรที่จะต้องใช้วิชาปราบศัตรูหมู่มาร นะครับผมแต่ท่านมีหรือเปล่า นะครับผมถ้าไม่มีก็หามาครับถ้าไม่มีก็หามา แล้วอาวุธต่างๆอย่างนี้นะครับครูบาอาจารย์ทิ้งเอาไว้เป็นสมบัติให้แก่ลูกเยอะแยะมากมาย ครับไม่ว่าจะเป็นดาบฟ้าฟื้น ไม่ว่าจะเป็นพระขันเขาควายเผือก นะครับฟ้าผ่าต้องผ่าตรงเขาควายที่เผือก แล้วต้องตายเดี๋ยวนั้นนะครับไม่ใช่ผ่าตอนตายนะ ครับฟ้าผ่าผ่าตรงเขาควายเผือกนะครับผมแล้วจึงนำเขาควายเผือกมานั่นเป็นวิชาเขาเชื่อกันอย่างนั้นนะพระขัน นะครับพระขันเขาควายเผือกที่เข้ามาสนับสนุนปราบศัตรูโงมาร นะครับผมครับจะเป็นหัวหน้าครอบครัวต้องเก่งพอตัว นะครับจะสู้อะไรบางอย่างต้องเก่งพอตัวไม่เก่งสู้ไม่ได้ นะครับผมเพราะฉะนั้นชาวราศีเมถุนตกตำแหน่งสู้ด้วยอำนาจบารมีวาสนาถูกรางวัลใหญ่จะไม่จะเกิดขึ้นกับตัวท่านไม่ได้ นะครับโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาเด็กที่ไหนนำพามาให้แล้ว นะครับเงินทองประสบความสำเร็จยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดี นะครับผมจัดแจงตามแบบแผนประเพณีวงล้อแห่งวัฏจักร จัดแจงตามแบบแผนประเพณีวงล้อแห่งวัฏจักรดวงชะตาของท่านจะสุขสมสมหวังดังใจหมายนะครับผมผ้าคลุมคุมล้อมรอบปกปักคุ้มครองรักษานะครับผมเงินทองไหลมาด้วยว่าแสงสว่างบังเกิด นะครับผมมีดดาบล้อมรอบปิดหูปิดตาทำให้ท่านมองไม่เห็นก็ได้ นะครับผมเห็นผิดเป็นถูกเห็นถูกเป็นผิดครับงงสับสนงงงวยผิดไปหมดเลย นะครับผมเพราะฉะนั้นอย่าไปสนใจใดๆทั้งสิ้น สนใจกับเรื่องของตัวเอง ราศีเมถุนจะถูกรางวัลใหญ่นางไม้แปลงมาให้โชค จะประสมเร็จเจริญรุ่งเรืองนะครับแต่ความงงงวยกับปัญหาต่างๆหลบหลีกซ่อนเร้นให้ดี จัดแจงตามแบบแผนประเพณีให้ดวงชะตาเปิดเงินทองไหลมาเทมาโชคลาภเข้ามาจัดเต็ม ครับมุ่งตรงไปข้างหน้าโดยที่ไม่มีสิทธิ์เลือก นะครับผมโชคชะตาบุญกุศลวาสนามีคนนำพามาให้ นะครับนำพาโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาเข้ามาจัดเต็มแล้วถึงเวลาบุญกุศลวาสนา บอกได้เลยว่าโชคชะตานี้ไม่ใช่เรื่องที่ดีแน่นอน นะครับ สิ่งดีๆจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านให้ท่านไปกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะเข้ามาสนับสนุนค้ำชูหนุนนำ พลิกผันแปรเปลี่ยนไปเป็นไปได้ด้วยดี นะครับการต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนาเกิดขึ้นในโชคชะตาของท่านแล้ว นะครับรางวัลใหญ่เข้ามาจัดเต็มนะครับผมท่านควรเรียกว่าปรับปรุงแก้ไข อย่างรวดเร็วและรุนแรง ครับอย่ารอช้าครับอย่ารอช้า ถึงเวลาโชคลาภบุญกุศลวาสนาของท่านแล้ว นะครับครับสิ่งดีๆบังเกิดนะครับสิ่งดีๆบังเกิดนะครับผมโชคลาภเงินทองเข้ามานะครับ ให้สังเกตนะครับผมนะครับถึงขั้นนอนไม่หลับเลยนะครับเขาเรียกว่าเงินเข้ามาจนทำให้ท่านนอนไม่หลับ กระวนกระวายกระสับกระส่ายกับปัญหาต่างๆ ครับจัดแจงกับทุกสิ่งทุกอย่างริเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดี นะครับผมครอบครัวอยู่ร่มเย็นเป็นสุขสุขสันต์หรรษา ครับผมข่าวดีบังเกิดขึ้นกับตัวท่านตลอดชีวิต นะครับ โชคชะตาของคุณอยู่ในเกณฑ์ชะตาที่ดีมีเกณฑ์ถูกรางวัลใหญ่เพราะฉะนั้นจัดแจงให้ถูกต้องตามแบบแผนประเพณีและดวงของท่านจะเปิดเองครับ ครับขอให้ท่านสุขสมสมหวังดังใจหมาย เจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน ข่าวดีจะบังเกิดขึ้นแก่ตัวท่าน ท่านจะรวยขึ้นมาทันทีทันใด ไม่มีใครรู้ตัวได้ ขอให้ท่านแช่มชื่นครับ สวัสดีครับ